โครงการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริตและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมจังหวัด Phichit เรื่องสรุปโทษคนละครึ่งเราชนะร้านค้าประชาชนแลกวงเงินเป็นเงินสดถูกตรวจสอบนอกจากถูกระงับสิทธิ์แล้วจะถูกดำเนินคดีข้อหาอะไรบ้าง หลายคนสงสัยว่าหากมีการตรวจสอบพบว่ามีการโกงหรือทุจริตเกิดขึ้นร้านค้าและประชาชนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งและเราชนะจะมีโทษอย่างไรข้อหาอะไรบ้าง
จำนวนนี้มีทั้งการซื้อขายแบบสุจริตและการทุจริตโดยลูกชายของเจ้าของร้านซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่จับกุม
นี้นะครับ ทุกธุรกรรมนะครับ มันจะมีร่องรอยอยู่นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตรวจสอบแล้วก็ต้องดำเนินคดี
จากข่าวดังกล่าวจะเห็นว่าการทุจริตนั้นไม่สามารถกระทำได้เพียงฝ่ายเดียวจะมีการกระทำเป็นกระบวนการร่วมกันโกงหรือทุจริตซึ่งมีการแบ่งโทษออกเป็นสองฝ่ายคือร้านค้าและประชาชน สำหรับโทษของร้านค้าที่ทุจริตคนละครึ่งเราชนะมีโทษดังนี้ถูกดำเนินคดีอาญาในความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญาซึ่งมีทั้งโทษจำคุกไม่เกิน 3-5 ปีและปรับไม่เกิน 60,000 ถึง 100,000 บาทคดีแพ่งชดใช้ความเสียหายให้กับทางราชการ เพิกถอนสิทธิ์ออกจากร้านค้าเข้าร่วมโครงการ ระงับการใช้เครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้าประชาชนที่นำสิทธิ์ที่ได้ไปแลกเป็นเงินสดตามเงื่อนไขโครงการระบุชัดเจนว่าผู้ที่เข้าร่วมโครงการเราชนะและคนละครึ่งต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการและรับทราบว่าหากไม่ปฏิบัติตามหรือฝ่าฝืนหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขของโครงการจะต้องชดใช้ความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้นให้แก่กระทรวงการคลังภายใน 7 วันกรณีมีเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งและเราชนะไม่ปฏิบัติตามหรือฝ่าฝืนหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขของโครงการกระทรวงการคลังอาจพิจารณาระงับสิทธิ์เพื่อดำเนินการตรวจสอบและหากพบว่ากระทำการดังกล่าวจริงผู้รับสิทธิ์จะต้องชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นให้แก่กระทรวงการคลังภายใน 7 วันทั้งนี้ให้การตัดสินของกระทรวงการคลังถือเป็นที่สุดสำหรับประชาชนที่ทุจริตคนละครึ่งและเราชนะจะถูกระงับสิทธิ์ชดเชยความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้นให้แก่กระทรวงการคลังภายใน 7 วัน อาจถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ประชาชนที่พบเห็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการสามารถแจ้งเบาะแสมาได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด Phichit คุณพร้อมแล้วหรือยังที่ไม่รับไม่ยอมไม่ทนไม่ทุจริต เพื่อจังหวัดพิจิตรปลอดการทุจริตคอร์รัปชัน พบคนโกง ต้องเปิดโปงคนทุจริต อย่าปกปิด รีบแจ้งมาที่ สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร 1567 หรือสายด่วนปปช. 1205